ไปดูดิ นี่ค่ะก่อน
ถ่ายถ่ายแบบนี้
อันนี้นี่คือหมายถึงว่าภายในอาทิตย์หนึ่งเราจะเรียน
มากเลยอ่ะ
พร้อมยัง
จริงๆถ้าเกิดเราเรียนหนึ่งชั่วโมงเราจะ warm กันก่อนเนาะแต่อันนี้เรา test กันก่อนนะยูกิครูชื่อครูบีมนะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ โอเค
เอ๊ะอ่า
มา วันนี้ขอท่าเดียวเลยพร้อมไหมท่าท่านี้นะเขาจะเรียกว่า criss cross คือการกระโดดไขว้ขาโอเคไหมแค่ท่าเดียวได้แล้วคือแบบโอเคเลย ให้ยูกิเอามือจับเอวก่อนอ่าแล้วจังหวะแรกเวลาเรานับการเต้นใช่ไหมลูกเราจะนับแปดจังหวะโอเคไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่าแล้วพอครบแปดแล้วเราก็กลับมานับหนึ่งใหม่โอเคไหมลูกเราจะไม่นับเก้านับสิบนะโอเคป่ะเราจะนับแค่ถึงแปดนะอ่ะท่าแรกเราจะเริ่มเลยท่านี้มีชื่อว่า criss cross เราจะกระโดดกางขาแบบนี้ก่อนลูกหนึ่ง อ่า แล้วแรกเริ่มเลยเราจะเอาขาขวาไว้หน้าก่อนจำไว้นะขาขวาไว้หน้าก่อนแล้วไขว้ขากันแบบนี้สอง อ่าเอาใหม่นะอีกรอบหนึ่งหนึ่งเรากางแล้วใช่ไหมลูกรอบนี้เอาขาขวาไว้ด้านหน้าลูก โอเคถูกต้องทีนี้เรากางหนึ่ง แล้วเราก็กระโดดเอาขาขวาไว้ด้านหน้าสองเออเก่งมากอ่าทีนี้มันชนกันใช่ไหมคะคนเก่งมันชนกันใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นตอนที่หนูกางใช่ไหมตอนที่หนูกางพอหนูเก็บเข้ามาให้มันเป็นหน้าหลังลูกหน้าหลังฮึบอย่าให้มันชนกันอ่าถูกแล้วแล้วเรากางกลับเหมือนเดิมสามแล้วรอบนี้เปลี่ยนเป็นขาซ้ายไว้ด้านหน้าโอเคไหม เมื่อกี้ขาขวาไว้ด้านหน้าแล้วรอบนี้เอาขาซ้ายไว้ด้านหน้าสี่อ่า เก่งมากเก่งมากทีนี้เอาต่อเนื่องนะต่อเนื่องนะชิดขาไว้ก่อนสี่จังหวะนะ ห้า หกเจ็ดแปดกลางหนึ่งไขว้สองกลางสามไขว้สี่โอเค เก่งมากพอไขว้ซ้ายเสร็จกลับมาไขว้ขวาใหม่ไขว้ซ้ายใหม่สลับไปเรื่อยๆโอเคไหมแปดจังหวะนะ you ready you ready five six seven eight กลางหนึ่งไขว้สองกลางสามสลับสี่กลางห้าสลับหกกลางเจ็ดสลับแปด เก่งมากเย้
จะคลานหัวใจ
เร็วนิดนึงนะ
แต่ฉันจะ
อ่า
ขอ
ขาชิดไปนะ เตรียมตัว
สมัครเป็น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดโอเคไม่เป็นไรโอเคแล้วโอเคแล้ว แสดงว่ามันเร็วขึ้น
Never leave.
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดไขว้กลางหนึ่งไขว้สองสามไขว้สี่ห้าไขว้หกเจ็ดไขว้แปด ตอนนี้มีแค่ซ้ายเลย อย่าลืมขวาด้วยนะ อันแรกขวาก่อนแล้วก็สลับมาซ้าย โอเคไหม เอ๊ cross เอ้ย เก่งมาก คือการไขว้ขากันเป็นกากบาทแบบนี้ โอเคไหม ตอนนี้หนูกางชึบ ตอนนี้หนูเอาขวาไว้ด้านหน้าเห็นไหมปึ้ง มันจะเป็นกากบาทเห็นไหมลูก กางแล้วก็สลับครูขออีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้ว โอเคไหม อ่า เก็บนะห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งขวาสองสามซ้ายสี่ ห้าขวาหกเจ็ดซ้ายแปด เก่งมาก
เยี่ยม
โอเคค่ะ ก่อนทำนี้เก่งมาก